สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเฒ่างัวผู้หากินหมานนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ตลาดชมพูบุตร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อขาย พี่น้อง นี่โซนควายครับ โซนงัวก็จะอยู่ฝั่งพุ้นนะพี่น้อง พุ้น โซนงัวอยู่ฝั่งพุ้น งัวควายกำลังทะลักเข้ามาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เวียดนามเต็มพื้นที่ เบิ่งอย่างคันนี่พี่น้อง ควายบ่เทิงลงรถ เวียดนามขึ้นไปต่อเทิงรถแล้วครับพี่น้อง อ่ะ ซื้อขายกันบ่เทิงลงรถพี่น้อง ซื้อขายกันเบิดทุกโตพี่น้องนี่ เวียดนามซื้อกันเบิดแล้วครับ มื้อนี้ก็ตลาดคึกคักครับ ตลาดเปิดทำการซื้อขายทุกวันเสาร์ครับ มีทั้งงัวทั้งควายครับ ไปเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ บ่เสียเวลาพี่น้อง เดี๋ยวไปสำรวจอัปเดตราคากันเลยครับ นี่กำลังงัวควายกำลังทยอยลงนะครับ เดี๋ยวคมแรกแหกหมานพี่น้อง เห็นราคาควายเผือกเพิ่นกำลังต่อรองราคากัน โอ้ ตัวดอนตัวงามเลยครับ เป็นลูกผู้นะครับพี่น้อง ลูกผู้ โอ้ คมนี่จักบาทน้อย
ขาวงามแท้ของเจ้า
คือขาวคืองามแท้ พ่อแต้มสวัสดีครับผม ขายกันไหมครับ จักบาทพ่อ
12,000 อยาก
12,000 อยากได้ 12,000 ตัวนี้อยากได้ 12,000 ตัวนี้แม่ลูกเผือก แม่ลูกเผือกจักบาทครับผม
9,500 ไว้
เท่าไหร่ มองขาย 39,500
45
45 ฮ้องไว้ ฮ้องไว้ 45 เนาะ อันเป็นราคาฮ้องกับ 45 พี่น้อง อ่ะ นี่ โอ้ ตัวงาม ลูกเผือกกะหล่อครับ ตัวงามเลยครับพี่น้องนี่ แม่เพิ่นว่า แม่บ่แน่ใจว่าผสมไหมครับ นี่เพิ่นให้ 9,000 นะพี่น้อง ให้ 39,000 ให้ 39,000 อ๋อ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ขายกันไป ขายแล้ว 39,000 ขายเรียบร้อยพี่น้อง ขายปุ๊บ ขายปั๊บ โอ้ 39,000 พี่น้อง ขายกันเรียบร้อยเลย ตัวดี ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง 39,000 ให้พ่อเพิ่นครับพี่น้องนี่ นี่คนซื้อ 39,000 ขายกันเรียบร้อยครับพี่น้อง โชคๆ หมานๆ ครับผม เปิดต่อเนาะ เปิดต่อคือเก่าเนาะ <laughs> นี่คนซื้อได้พี่น้อง คนซื้อตัวคนนี้ครับ 39,000 ครับ แม่ลูกลูกผู้ ขายกันเรียบร้อย อ่ะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนี่ งัวควายกำลังทยอยลงรถ เวียดนามเบิ่งพี่น้องเบิ่ง กำลัง โอ้ อ่ะ ฝนกะตกรินไปปล่อยๆ อยู่นะครับพี่น้อง ฝนกะตกรินมาเรื่อยๆ อยู่ อ่ะ มาเบิ่งโซนนี้ เดี๋ยวพี่น้อง อ่ะ รถกำลังทยอยเข้ามาอีกหลายพี่น้อง นี่ มีแต่เวียดนามพี่น้องนี่ รถกำลังทยอยเข้ามาอีกหลายนะครับ โอ้ เต็มรถเลย เดี๋ยวจะไปเบิ่งราคากัน อ่ะ พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายครับ มาเบิ่งโซนนี้ โอ้ ตัวงามๆ หลายพี่น้อง ควายเผือกหลายตัวเลย ขายกันจักบาทเนาะครับตัวนี้ บ่ได้ยินนะพี่น้อง เอามาเบิ่งราคาควายเผือกอีกครับพี่น้อง แม่สาวน้อยจักบาทครับตัวนี้ 17,500 แต่ว่าตัวอ้วนตัวใหญ่เลยพี่น้อง เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยตัวนี้ 17,500 รถกำลังมา เดี๋ยวลบรถก่อนพี่น้องลบรถก่อน เอาลบรถลบรถ นี่ผมเห็นของงามพี่น้องนี่ตัวนี้งามบักคักเลย ผมว่างามสุดในสนามมื้อนี้ละตัวนี้ แต่ว่าเป็นลูกผู้นะครับพี่น้องเป็นลูกผู้ เพิ่นว่า อ่ะ ปาดใหญ่มาอ่าง ลูกพ่อได้ก่อนนี่
ตัวภูเวียงครับ
สิงโตภูเวียง จักเดือน
5-6 เดือน
5-6 เดือนพี่น้องเมืองแม่นี่ ให้ลูกงามแห้งครับพี่น้องเมืองสิงโตภูเวียง เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ได้เลย โอ้บ่ค่อยเห็นสื่อสิงโตภูเวียงเด้แสดงว่าอยู่ภูเวียงกันบ่ครับนี่พ่อพันธุ์เพิ่น 5-6 เดือนแม่สูง100ประมาณ140บวกลบเนาะ อ่างดียาวดีแต่ว่าลูกเก่ง ครับเพิ่นว่า ลูกสาวไอ้พี่สาวเพิ่นขายไป300,000ตัวนี้ครับพี่น้องตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ 65,000พี่น้องเบิ่ง มันก็เป็นราคาอิงเนื้อพี่น้องต่อเอาพี่น้องอ่ะจังไดเพิ่นก็รอดได้ต่อได้อยู่ดอกครับ พี่น้องนี่ 65,000เบิ่ง โอ้ตัวดีตัวดี 65,000พี่น้องเบิ่งลูกผูไหม อ่ะใหญ่ลึกดี อ๋อรถก็มาพอดีเอ้าเดี๋ยว ขอลบรถก่อน รถก็หลายโหดพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเนี่ยแม่ลูกลูกผู้ 65,000เพิ่นห้อง 65,000ครับผม ต่อได้หลายอยู่ปะนะ เออ ห้องไปจังซั่นละ
ห้องหัวเที่ยให้
เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
087ครับ
087
2
112
7387
7387เนาะห้อยหยัง
ต่อว่างครับ
ห้อยวัง ห้อยวังครับพี่น้อง
ต่อว่างครับ
เพาะ พี่น้องเบิ่งพบนี่งามเลยครับงามอีหลี ครับ อ่ะ โอ้รถก็เข้ามาเรื่อยๆพี่น้องต้องลบ ประเดิมเลยของงามก่อนเด้อครับพี่น้องของงามก่อนเดี๋ยวงัวเดี๋ยวน่าจะถ่ายคลิปพี่น้องผมเห็นของงามแล้วก็อดใจบ่ไหวพี่น้องเบิ่งตัวนี้ยืนงามแห้งครับพี่น้องเป็นควายเผือกแม่สาว จักลูกพออะไรครับตัวนี้
มัน อยู่ ไปมันอยู่หน้ารถ
ใบมันอยู่หน้ารถเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีกว่านี่ละ
ปีกว่าพี่น้องเป็นควายเผือกแม่สาวฟันน้ำนมโอ้มาเกี่ยงดีครับแก ยืนก็งามพี่น้องยืนก็งาม ว่าน่ะ โอ้ย ว่าอย่างมาคือเกี่ยงขึ้นนั่นรอดดอนครับแกพี่น้องมึง เปิดไฟจะบาทแล้วครับ 36,000เป็นควายแม่สาวพี่น้องเป็นราคาห้อง มาแต่ใส่กาสินนี่เนาะ มาแต่กาสินกาสินควายงามหลายครับพี่น้องมึงตัวนี้36,000ครับเป็นราคาห้อง ฝากเบอร์โทรอีกรอบไหมครับผม
096
086
096
096
916
916
4503
4503เนาะห้อยหยังครับ
ครับ ห้อยจันทร์
ห้อยหยังก็
ห้อยจันทร์
ห้อยจันเนาะจากกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง36,000 บาทนะพี่น้อง เป็นราคา ควายเผือกควายงามพี่น้องช่วงต้นคลิปก็ ให้พี่น้องเบิ่งราคาเบิ่งการบรรยากาศการซื้อขายคึกคักครับ โอ้หนาแน่นหนาแน่น อี แน่นแน่นหลายครับถ่ายบางทีก็ถ่ายรอบๆตัวบ่ได้พี่น้องก็ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศแล้วกัน อันนี้ก็เวียดนามพี่น้อง จักบาทละเนี่ย <laughs> เอออยากได้3,500พี่น้องตัวนี้มันอยากได้3,500แต่ละควายผู้น้อยเนาะ ผู้น้อย ผู้น้อย3,500นะครับพี่น้อง ตัวแม่ขายไปแล้ว เหลือตัวผู้ ตัวผู้ไว้ก่อนครับผม <laughs> เดี๋ยวอยากได้ตัวแม่ไปให้พี่น้องเลี้ยงกัน นี่ใครสนใจก็นี่นะครับพี่น้องราคา3,500นะครับนี่ แม่มันขายแล้วครับพี่น้องแม่มันขายแล้ว ต่อได้อีกนะพี่น้อง3,500เอามีเบอร์โทรป่ะ เบอร์โทรเบอร์โทร
099
099
016
016
4077ครับ
4077ห้อยยังก็
ห้อยเอกอุบลครับ
ห้อยเอกอุบลตัวนี้3,500เด้อพี่น้องนี่ตัวนี้3,500ตัวผู้ต่อได้นะครับต่อได้เบิดมือเลย
ต่อได้เบิดเลย
ผู้สาวโทรมาเองได้รถ ไปส่งฮอดบ้าน
ส่งฟรี100 เมตรครับ
ส่งฟรีอีกต่างหาก <laughs> แม่มันขายไปแล้วนะเหลือ3,500ครับพี่น้องตัวนี้อ่ะตัวผู้น้อยสายขุน เอาขายกันเลยทีนี้ โอ้พี่น้อง เอาคือยางไปน้ำกันอาลาดไปจังซั่น อ๋อมันขายกันเลยพี่น้องมันจูงไปแล้ว เบิ่งบรรยากาศกันเอาพี่น้องครับยางอ้อมโตว่าได้ แต่ว่าก็คึกคักครับคึกคักวันนี้คึกคัก หนาแน่นหนาแน่น เอาไปเบิ่งว่ากับป้ายสลับกันละกันพี่น้องเพราะว่าย่างท่านี้ก็ระวังตลด มาเบิ่งโซนนี่พี่น้องมาเบิ่ง ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่มาเบิ่งราคาควายผู้ใหญ่ลูกไผนอตัวนี้ กำลัง ตัวนี้ห้องไว้บาทครับ
ห้อง70,000
70,000พี่น้องเบิ่งตัวนี้ห้องไว้70,000ครับพี่น้องเป็นควายผู้ อนาคตพอพันธุ์สูงกับสิ150กว่าๆเกือบ160พี่น้องห้องไว้70,000ครับนี่คือราคาห้องครับ เป็นควายผู้ยักษ์ มาแต่ไสครับนี่ มาทางไหน
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์โอ้กาฬสินธุ์ก็มีแต่ควายงามแต่ พี่น้องตัวนี้ห้อง70,000เป็นราคาห้อง ฝากเบอร์โทรนะครับผม
084
084
786
786
8513
8513เนาะห้อยยังครับ
ห้อยตากาฬสินธุ์
ห้อยตากาฬสินธุ์พี่น้องมึง70,000 บาท อันนี้คือราคาห้องนะครับ ราคาห้อง70,000 บาท เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศไอ้ งัวนะครับบัดนี้ พี่น้องควายก็กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆงัวก็นี่แหละพี่น้องรถงัวรถควายกำลังทยอยเข้ามา ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสดๆเลยบ่ต้องตัดคลิปหรอก อ่ะนี่สวัสดีครับ โอ้ได้มาหลายนะครับนี่ขายไปเนี่ย
เพิ่นว่า33,000
อ๋อกำลังสิขาย อ๋อ อ่ะ
20,000กว่าน่ะ
นี่เนาะต่อเพิ่นเอาเนาะ ตามผมขอบคุณครับ นี่พี่น้องเมืองควายงามควายงาม ป้ามาดากบานตั้งแต่ตัวนี้ไหม มาแต่ใส่เนาะ จังหารจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นแม่ลูกบ่ โอ้เป็นแม่สาวติ ขายกันจักบาทแล้วครับจังสิ ไปแล้วครับพี่น้องไปเวียดแล้ว โอ้พี่เนี่ยก็ขายกันแล้ว อันนี้ก็ขายกันแล้วจักบาทแล้วนี่
92ครับ
22 22,000ขายเรียบร้อยโตเผือกเท่าไหร่ โอ้ตัวละ22พี่น้องโอ้พี่น้องตัวละ22 22,000นะครับอู้ได้ราคาดีเลยพี่น้องมันจอยไหม ถ้ามันเลี้ยงมันอ้วนนะผมว่ามันสิได้หลายเลยล่ะ เอาเบิ่งตัวนี้ก่อน เป็นสาวทั้งคู่เลย ผู้ขายกับสาว <laughs> ผู้ขายกับสาวเหมือนกัน ตัวนี้ท้องก็
ท้อง7 เดือนแล้ว
ตัวนี้ท้องพ่อไหน
ท้องตัวใหม่จ้ะ
เจ้าไม้จากค่ายนิลนีฟาร์ม อ่ะเขาใหญ่พี่น้อง ท้อง6 เดือนดิ7 เดือน สูงอยู่ที่ สูง140บวกๆท้อง7 เดือนกับเจ้าไม้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้
55,000เป็นควายแม่สาวพี่น้อง อันนี้คือของเจ้าไม้นะครับ เจ้าไม้จากค่าย นิลนีฟาร์ม อันนี้ลูกไผ่นี่ อันนี้ลูกเจ้าไม้เลยอันนี้ไม่ต้องรุ่น โอ้ตัวนี้หนาครับพี่น้องตัวนี้หนา ตัวนี้ยะบาท 32,000เป็นทายาทเจ้าไม้จักเดือนเหรอ11 เดือนพี่น้องเบิ้งทายาทเจ้าไม้11 เดือน โอ้หนาพี่น้องเบิ้งครับ ตัวนี้32,000ตัวนี้50,000ตกใจ ไอ้พวก โอ้ตื่นตั้งว่าตั้งคนนะพี่น้องมึงเดี๋ยวต้องลบอันตรายพี่น้อง ตั้งแต่เหตุการณ์บ้านหันมาผมก็เป็นตื่นๆพี่น้องต้องระวังตลอดแล้ว ตัวนี้50,000เท่าไหร่ก็55,000ตัวนี้32,000ยกคู่เลย ซื้อสองได้สามบ่ต้องรุ่นนี่พี่น้องนี่ เอาบ่ถึงแสนนะพี่น้อง เด็กควายงามสองโตเลยสามหัวใจฝากเบอร์โทรครับ
092
092
784
784
2119
2119ห้อยยังครับ
ห้อยปลาจ้ะ
ห้อยปลาจากจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมอ่ะพี่น้องนี่สองตัวสามหัวใจเป็นควายสาวทองแรก อ่ะมาเบิ่งโซนนี่ โอ้ของใหญ่ตัวนี้ ของใหญ่ของใหญ่พี่น้องมาเบิ่งของงามอีกแล้วโอ้เขาไหมเขาคือแน่แท้ อ่ะมาเบิ่งราคาควายงาม เป็นปอพันธุ์เป็นลูกไผนี่ นครหลวงจี จักปี
33 เดือนครับ
33 เดือน ลูกนครหลวงสูงเท่าไหร่ครับ155เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งราคาควายงามพี่น้องเบิ่ง <laughs> ราคาถือแต่เวียดนามแก่งพี่น้องเอา เปิดราคาเท่าไหร่190,000อ่ะ190,000พี่น้องเบิ่งราคาควายงามพี่น้อง นี่ โอ้มันก็งามอีหลีเนาะ เบิ่งเขาพี่น้องเบิ่ง ป๊าดพี่น้องเบิ่ง สูง 155 อายุ 33 เดือน ลูกนครหลวงเจ้ อ่ะพี่น้องขอทายห่างพี่น้อง นี่ เปิดไว้ 190,000 บาทนะครับพี่น้องตัวนี้ เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
092 ครับ
092 987
1837
1837 เนาะห้อยยังครับผม
ห้อยติ๊บครับ
ห้อยติ๊บเนาะกาฬสินธุ์พี่น้องโอ้กาฬสินธุ์ควายงามง่วงงามหลายพี่น้องมึง 190,000พี่น้องมึงตู พี่น้องโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่มีการซื้อขายกันเรียบร้อยนะครับพี่น้องอันนี้คือลอกเขื่อนใหญ่ซื้อกันเต็มมือขึ้นแล้วครับพี่น้องซื้อกันดูเดือดเต็มมือขึ้นแล้วอ่ะนี่ก็นี่ล่อเอาขึ้นรถครับนี่รถก็สิมาจอดเทือนไปนี่พี่น้องจอดเทียบท่าไว้นี่แล้วก็ งัวควายก็สิล่อเอาขึ้นรถไปข้ามฝั่งแน่ข้ามไปลาวแน่ข้ามไปเวียดนามแน่ครับ โอ้ซื้อกันดูเดือดเลยครับพี่น้องมึง พี่น้องมึง แน่นทุกคอกครับพี่น้องแน่นทุกคอกเลย เต็มทุกคอกครับพี่น้องเต็มทุกคอกอีหลี เดี๋ยวจิ ผ้ายางท้ายแบบว่าต้องตัดคลิปเลยครับพี่น้อง คลิปนี้ อันนี้คือซื้อขายกันเรียบร้อยนะครับ เรื่อยๆครับนี่สายนี่ก็กำลังมาแรงครับพี่น้องสายแองกัสนี่สายดำแองกัส พี่น้องซื้อขายกัน นี่ก็จะเป็นพ่อค้าที่จูงไปให้เวียดนะครับพี่น้อง นี่ซื้อขายกันเรียบร้อย อ้าว โอ้ ขายกันเลยป่ะนี่ เจ้าบาทแล้วนี่
<laughs> จากบ้านเพิ่นเอาซื้อไทยเอาขึ้นด้วยเพิ่นซื้อ
อ๋อมาขึ้นรถให้เพิ่นซื้ออ๋อเพิ่นซื้อทั้งแม่ทั้งลูก อ่ะอ๋อ อ่ะพี่น้องเบิ่ง ขายแล้วบ่ครับนี่ ขายแม่ลูกบ่ ขายเจ้าบาทนี่ โอ้ขายไป10,000 กว่าบาทพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นคอกอีกคอกหนึ่งของเวียดนามพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศซื้อขายครับพี่น้องโอ้ดูเดือดครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคนอันนี้คือคนรอรับเงินครับพี่น้องคนรอรับเงิน ครับ อ่ะ โอ้พี่น้องเบิ่ง อยากให้เบิ่งบรรยากาศเลยสวัสดีครับผมหอยอามสวัสดีครับผมอ่ะทั้งงัวทั้งควายพี่น้องเต็มคอกกันยาเลยมื้อนี้คอกแตกครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนงัว โอ้พี่น้องนี่
พุ่นเลยพอพุ่นพุ่น
จะบาทแล้ววะตัวนี้
พุ่นพ่อของท่าน
โอ้ขายไปแล้วขายเวียดไปแล้วนี่คอกเวียดนาม อันนี้จะเป็นคอกงัวนะครับพี่น้องนี่คอกงัว รอเคลื่อนย้ายอ้วนๆน่ะมันเอาเบิดแล้วครับพี่น้องเบิ่ง หนาแน่นพี่น้องอันนี้คือรอรับเงินจากเวียดนามครับ ครับนี่ โอ้บรรยากาศให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ ตอนนี้งัวควายก็ยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆอยู่เด้อครับพี่น้องอันนี้บริเวณด้านหน้าทางเขาครับพี่น้อง อันนี้เพิ่งรถมาเขามาเอางัวแล้วก็รถมาส่งงัวควายครับ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ถึงแม้มื้อนี้บรรยากาศจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกมากก็บ่เป็นอุปสรรคครับพี่น้องนี่ไก่น้อยก็ขายดีคือเก่าแล้วครับพี่น้องนี่ของแซ่บเลย มาจังไดต้องซื้อครับไก่น้อย มาเบิ่งโซน งัวงามพี่น้องเป็นยังไงมีบ่ เขาว่างัวงามตัวนี้เริ่มขาดตลาดพี่น้องซีแมนอีหลีแหละพี่น้องเพราะว่ามันเบาบางเหลือเกิน เอ๊ะมีแม่ลูกปูครับแม่ลูกปู โอ้บ่รู้ว่าของไผ่เด้อครับพี่น้องครบนี่เดี๋ยว เนี่ยงัวงามมันตัวสวยๆตัวแบบว่าพันธุกรรมดีๆมันเริ่มหายากพี่น้อง
3,000
ไผมีเงินมีนั่นซื้อเก็บตัวดีๆไว้เลยครับผม เอาหอยปีสุวรรณภูมิมื้อนี้ได้ตัวปูรอมา หอยปีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ได้ของรอมา
เจ้าของรอเจ้าของรอครับไอ้
ลูกพ่อไหนสวัสดีครับผม
ลูก บักทางบ้านครับ
ลูกคนข้างบ้าน
เมียนลูกทางบ้าน
<laughs> เพราะว่าบ่มีใบพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอา อายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
19 เดือนครับ
19 เดือน รอคือเจ้าของครับ ราคาเท่าไหร่บัดนี้
เปิดไว้50,000ครับ
50,000 บาทพี่น้องเอาเปิดไว้50,000ครับพี่น้องนี่คือราคางัวงามอนาคตพอพันธุ์ใหญ่ได้อีกหลายครับพี่น้องตัวนี้19 เดือน
19 เดือน
สูง 145 บวกบวกอ่ะพี่น้อง145บวกครับพี่น้อง
145 บวก 148 145 ล้าน148
เปิดไว้อยู่ที่
50,000
50,000 บาทต่อรองได้พี่น้องมือราคางัวอนาคตพอพันธุ์รอมือนี้รอสุดในสนามแหละเพราะว่ามีตัวเดียว
ครับ
แถวนี้งัวงามไปใช้เบิดเหรอ
เมดแล้วครับ
งัวงามเบิดแล้ว
บ่มีเลย
บ่มีแล้ว
ครับพี่ซ้ำนี่ล่ะ
พี่น้อง เนี่ยมีแค่นี้พี่น้องบ่แม่นเว้าเกินไปเด้คือในสนามตัวนี้บ่มีแล้ว
ครับ
น้ำบ้านก็
อึด
บ่มีเลย
แล้วครับ
เพราะว่าห้อยปีนี่เป็นคนที่หางัวงามมาขายแต่ว่า
นี่ถ้าพูดเก็บ ครับ
คนที่ใดเพิ่นพ่อมีเพิ่นก็เก็บไปเลยเพิ่นบ่ขายเลยตอนนี้ครับพี่น้อง
ขาย
แล้วก็
ค่าของพุ่มตอนเรา
งัวผูแม่ <laughs> 50,000เอาฝากเบอร์โทรนะ
061
061
661
661
2875ครับ
2875ครับห้อยปีสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับอ่ะ หนาดีเนาะโอ้ยหนังนะครับแน่ แต่ว่านี่พี่น้องเมืองปกติโซนนี่จะเป็นโซนงัวงาม บ่มีหรอกครับพี่น้องงัวงามบ่มีเลยหายหมดเลย หายไปจากสารบบแล้วครับมันก็จะเหลืองัวธรรมดาร้อยขุนร้อยเลี้ยงธรรมดาครับพี่น้องสายพัฒนาคนที่มีตัวนี้เขาก็บ่เอามาขายแล้วครับเพราะว่าเขาว่ามันสิเบิดแล้วต่อไปเป็นราคาซึ่งจริงๆก็เริ่มเป็นราคาแล้วครับพี่น้องสังเกต ถ้าผู้ใดติดตามผมไม่ว่าจะเป็นในช่อง ช่องนี้หรือในช่องเท้างอกผู้หากินหมานพี่น้องผมจะถ่ายคลิปหนาคอก คนที่ถ่ายคลิปหนาคอกคนที่หางัวงามมาขายตัวนี้หาบ่ได้แล้วครับพี่น้องก็ได้หยุดการหาเลยพี่น้องว่าหาไป 3-4 ตลาดก็ได้เจอโต ว่ามันก็บ่คุ้มพี่น้องตอนนี้ หลายๆหม่อง โอ้นี่สายดำพี่น้องสายดำก็มี เอามื้อนี้งัวหลายเด้อพี่น้องงัวหลาย เข้าไปยากจักน้อยเลยล่ะมื้อนี้ โอ้สิเข้าไปทางไหนเนาะบัดนี้ หาหม่องเข้าไปก่อนบัดนี้ พี่น้องยางตลาดจนเกือบขาดพี่น้องเกือบขาดกันเห็นเลยครับพี่น้องตัวนึงง่วงงาม เป็นลูกไผนี่ ลูกสาวช็อกโกแลตเนาะจักเดือน7 เดือนพี่น้องเมืองลูกสาวช็อกโกแลต7 เดือนเอา ผมยางว่นจนพ่อตัวหนึ่งครับพี่น้องเมืองอันนี้ลูกสาวช็อกโกแลต7 เดือนราคาเท่าไหร่ 25,000พี่น้องมึง25,000เป็นลูกสาวช็อกโกแลตโอ้แต่ว่ามันหนาดีเนาะ ครับพี่น้อง25,000หนาหนาหนาดีครับสวยดีเลยล่ะอ่ะเชื่องพร้อม จับได้บายได้รูปได้พี่น้องมาแต่ไสนี่ เท่าไหร่ก็ ราชภัฏร้อยเอ็ดโพนทองเนาะ อ่ะพี่น้องมึงโอ้ ไอ้มันตึกฝึกมาเนาะตัวนี้เนาะ โอ้มันนิ่งเองเนาะเอาจับไปมันก็นิ่งเองพี่น้องมึง25,000ตะกี้ผมเคยทาย49,000พี่น้อง ตีเบอร์จดเบอร์ตีเอฟมา ครับ เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับ 080 686 4475เนาะห้อยยังครับ ห้อยยังก็ห้อยบาทเนาะจาก ร้อยเอ็ดครับพี่น้อง25,000พี่น้องตัวนี้ โอ้ตัวดีหนาดีพี่น้องเลี่ยมตัวงามแล้วก็นิ่งดี เอามีงามสุดในสนามมื้อนี้ละของมื้อนี้ไปมักง่วงงามต้องต่อเอาแล้วล่ะ
ราคาเท่าไหร่
เพิ่นว่าห้องไป20,000กว่า ฮะมันห้องไป20,000กว่านี่ไทบ้านเห็นง่วงงามก็มาต่อแล้วพี่น้องนี่เนี่ยผมนึกว่าง่วงงามมันขายได้พี่น้องมันอาจจะบ่ได้ราคาสูงคือ 2-3 ปีที่แล้วแต่ว่า ผู้ใดก็มักง่วงงามพี่น้องอ่ะ เอาไงผู้ใดก็มักง่วงงามพี่น้อง ราคามันก็สูงกว่าราคาทั่วไปแหละครับ ถึงมันบ่ได้ราคาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วก็เลี้ยงไว้พัฒนาเอาพี่น้องมันก็เป็นตะเลี้ยง <laughs> ก็เป็นตะเบิงเนาะพี่น้องง่วงงาม นี่ก็เวียดนามนะพี่น้องนี่ก็เวียดนามทีมงานเวียดนาม เบิ่งราคา เนี่ยลูกผมนี่อ๋อมันเป็นลูกปูใส่ชาโลเล่ ไอ้อูเดตัวไหนมาเนาะ
เบิดเลย
เบิดแล้วปลาเอามาจากตัว ซีขายเบิดแล้วร้อยเนื้อ
กล้วยทั้งว่าครับ
ถึงควายถึงงัวขายเบิดแล้วโอ้ขายดีขายดีเอ้ามัน ถ้าเป็นอ้วนพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะเป็นสายฟาร์มเพิ่นจะเป็นเอาขุนนะพี่น้องเพิ่นขุนแล้วก็ขุนเนื้อขายแล้วก็ขายง่ายครับขอให้อ้วนนะพี่น้องขายได้ราคาพร้อม พี่น้องนี่แหละคือบรรยากาศการซื้อการขายครับพี่น้องงัวควายอยู่ที่ตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อกี้เขาไปงัวแล้วพี่น้องตกใจพี่น้อง มันตื่นกันนะพี่น้องก็เลยเป็นเก่งๆพี่น้องก็เลยเดี๋ยวขอมาถ่ายคลิปควายแล้วกันพี่น้อง บรรยากาศการซื้อการขายเวียดนามกับเขาหลายเลยพี่น้องขอให้เฮาเลี้ยงให้มันอ้วนก็เป็นพ่อพี่น้องเลี้ยงอ้วนเนี่ย เพราะว่าแต่พ่อค้าเวียดพี่น้องคนไทยก็มักอ้วนนะพี่น้องพ่อค้าไทยก็แย่งกันซื้อเลยล่ะกันอ้วนเนี่ย ครับขายได้แล้วก็ขายได้ราคาดีพร้อมครับขอให้อ้วนไปก่อนนี่คือซื้อขายกันเรียบร้อยครับ บรรยากาศก็คึกคักแบบนี้แหละครับพี่น้องตลาดชมพู่บุตรจังหวัดร้อยเอ็ดครับประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 พี่น้องอ่ะเป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับอ่ะ ก็ขออนุญาตแจ้งพี่น้องเดี๋ยววันจันทร์นะครับพี่น้องก็ ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะพี่น้องไทยกับกัมพูชา ก็ เดี๋ยววันจันทร์นะครับพี่น้องเดี๋ยววันจันทร์ผมก็จะเฮ็ด เอาของไปซอยเหลือเพิ่นพี่น้องมีผ้าห่มมีของกินของใช้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นลำบากกว่าเฮาครับจริงๆผมก็บ่ได้มีหลายดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นลำบากกว่าเฮาพี่น้องเฮาเสียสละตรงนี้บ่หลายดอกครับพี่น้อง ผมได้ผ้าห่มมา100ผืนแล้วก็ของกินของใช้ได้สาดได้เหมือได้หมอนครับพอเพิ่นได้นอนครับพี่น้อง ขอแค่นั้นแหละครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้ขอหยังหลายพี่น้อง เป็นใครอยากร่วมสมทบก็ยินดีนะพี่น้องยินดีนะครับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ